ค่ะ
ไปละ
อ่ะหลังจากที่ วันนั้น
วันไหน
วันช่องวัน
วันนู้น
วันช่อง
ว่า
จ้ะ
วัน
แบบเป็นสามีสายเปย์ไปกลับไปถึงบ้านเป็นไงคะ
ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
อ๋อ
เขาก็แบบก็ปอนอ่ะเนาะเขาก็ยังยิ้มยิ้มเหมือนเดิมใช่ นั่นแหละ
แต่ตอนนี้เขาถูกยกเป็นสามีสายเปย์ไปแล้วไง
หรอ จริงหรือเปล่า
จริง
ถูกยกเป็นสามีสายเปย์แล้วหรอโอเคก็ให้เป็นสามีสายเปย์ไปเลยละกัน ยังไงก็ บังคับแล้วก็ยอมเปย์ก็ถือว่าอ่ะเปย์
เออ
แต่จริงๆปกติเขาเปย์หนักขนาดไหน
<laughs> คือปอนเนี่ยเป็นแนวประเภทที่ว่า ขอให้บอก ขอให้บอก
อ๋ออยากได้อะไรบอก
อืม
อยากได้อะไรบอก
ได้เลย
เพราะไม่รู้ว่าอยากได้อะไร
อ๋อ
ให้ซื้อเองไม่ถูกใจเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าอยากได้อะไรอะไรประมาณเนี้ย
แล้วบอก
เขาก็
แล้วเขาตามใจเราหมดเลยเหรอหรือว่าเราอยากได้อะไรก็ได้เลยเหรอ
บ่อยไหมคะ
ไม่ทุกอย่างไม่ทุกอย่างค่ะไม่ทุกอย่างไม่ทุกอย่างจริงๆแต่
อันนี้ อันนี้บอกหรืออวด
อันนี้ฝากบอกไปเผื่อเขาได้ยินว่าเออเธอก็ไม่ได้ให้ฉันทุกอย่าง
เออ
มีอะไรที่ขอ
limit เหรอพี่
มันมีอาทิอะไรไหมคะที่ไม่ได้
ไปแล้วเขาไม่ให้อ่ะ
มีอะไรที่ไม่ได้เหรอคะ
เออมีไหม
ที่เราอยาก
ก็ขอกระเป๋าไป
ได้ไหม
ขอแหวนไป
เออ
ขอสร้อยไป
ก็ขอเยอะอยู่นะ
เขาก็บอกว่า มีแล้วนี่
เออ
แต่มันคนละดีไซน์อ่ะเออ
เออคนละรุ่น
จริงจริงจริงๆการเปย์มีวงเงินไหมพี่หนุ่ย
คนละรุ่น ไม่มีสิคะ เราจะไปจำกัดวงเงินทำไมล่ะ เออ ถ้าเราพูดถึงเรื่องวงเงินเดี๋ยวเขาจำกัดขึ้นมา เออ เราก็ต้องคิดว่าเอออันนี้มันสวยดีเนาะปอนอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเขาไม่ลืมแล้วใกล้วันเกิดเรา เขาก็อาจจะเป็นสิ่งนั้นน่ะอาจจะมาหาเรา
อ่า
อ๋อ
ใช่ แต่ถ้าเราพูดไปนานๆปุ๊บก็ อาจจะลืมไปแล้ว <laughs> ว่าเราอยากได้อะไร ใช่
แล้วอย่างแบบเวลาใกล้วันเกิดหรือใกล้วันครบรอบเรามีเช็คไหมเอ้ยเดี๋ยวอันนี้ต้องมาอันนี้ต้องซื้อ
อืม เนี่ยเป็นความโชคดีของปอนนะ เพราะว่านุ้ยเองอ่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยจำเรื่องวันสำคัญน่ะ จะเป็นปอนอ่ะเขาจำได้ ใช่ แต่ก็ไม่ได้มีอะไรให้นะ เออ จำได้ก็ไม่มีอะไรให้
เออ
วันเกิดที่ผ่านมาก็ยังไม่ได้อะไรนะ
เออ
อยากได้อะไรเหรอคะ
ยัง ไม่ได้อะไรเลยนะ
พูดลอยๆพูดลอยๆอยากได้
อยากได้อะไรไหม
พูดลอย
อะไรเหรอคะ
แต่ไม่น้อยใจ
ๆไม่น้อยใจแต่ว่ายังไม่ได้อะไรเลยนะ
อยากได้อะไรดีอ่ะ
พี่นุ้ย พี่นุ้ยพอเวลาเราจำวันสำคัญไม่ได้มันเกิดปัญหาบ้างไหม
ฮะ อะไรก็ได้ ไม่มีสำหรับคู่นุ้ยนะคะเพราะนุ้ยเป็นคนไม่จำ
อืม
เออ
เออแล้วถ้าเขาจำได้นุ้ยก็อ๋อเหรอโอเค
แล้วเขางอนเราไหม
แล้วก็จบ
คือจริงๆก็อาจจะมีเพราะว่าเคยมีอยู่ทีนึงเนี่ยนุ้ยอ่ะเป็นวันครบรอบแต่งงาน แล้วนุ้ยอ่ะก็คือทำงานแล้วเขาว่ากะว่าจะเซอร์ไพรส์แต่โดนเซอร์ไพรส์กลับสู้ชีวิตแล้วชีวิตสู้กลับ
เออ
สู้เมียแล้วเมียสู้กลับก็คือแบบอ่ะมารับเมีย จะกะว่า เตรียมร้านอาหารไว้แล้วนะอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะไปกินกันไปกินกันต่อเออ เมียบอกไปกลับบ้าน
อ่ะ
เหนื่อย
เอาล่ะ
ช็อต feel
หลัวหลัวช็อต feel หลัวหลัวแบบ ทำไมอ่ะ แล้วเขาก็อยากจะเซอร์ไพรส์โดยที่เขาไม่อยากบอกหนูก็บอกแล้วทำไมอ่ะกลับได้แล้วฉันเหนื่อยเนี่ยฉันพูดพิธีกรมาตั้งแต่เช้าแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเหนื่อย
เออ
เออ
ไม่ไปกินอะไรซะหน่อยเหรอไม่ต้องกินแล้ว ถ่ายรายการก็กินไม่กินแล้วอยู่อย่างเงี้ยจนเขาก็ต้องบอกว่าเออปอน
จองแล้ว
จองร้านไว้อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเย็นตาโฟ
คือเย็นตาโฟ ธรรมธิกา ปอนช่วยลงทุน ให้ร้านอื่นบ้างฉันกินร้านเธอบ่อยแล้ว
เออ
เออ
แล้ววันนั้นจบด้วยกัน
กลับบ้าน
เอา
อ้าวแล้วที่จองไว้
เลื่อนไปก่อน
เขางอนอยู่เขางอนอยู่นานไหม
ขออภัย เขาก็ไม่น่างอนนานหรอกเขาก็แค่แบบเอาเหรออะไรอย่างเงี้ยเออเสียดายอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทุกวันนี้เราจำได้ไหมวันครบรอบตรงไหน
ไม่ได้
อุ้ยพฤศจิกเนี่ย
พฤศจิวันที่
ไม่ได้
เออจำได้
พี่นุ้ยจำไม่ได้จริงเหรอ
นุ้ยอ่ะถ้าพูดพฤศจินะนุ้ยก็จะ10หรือ11
อ่า
นะ
อ๋อประมาณนั้น
เออประมาณนั้นแถวๆนั้น
เออ มีก่อนแล้วนะ
เออ เฮ้ยอย่างงอนเพราะว่าเราทำทุกวันให้มันเป็นวันพิเศษ
เออ
แล้ว เราใส่ใจอ่ะ
เราง้อยังไงเราง้อยังไงเวลาง้ออ่ะ
เออวันนี้ว่างแล้วไปกินก็ได้
เออ
อุ้ย
แค่นี้เหรอ
อะไรอย่างนี้เออ
อ่ะแล้วเราใส่ใจเขาในด้านไหนถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ใส่ใจเรื่องว่าวันใดๆอะไรเงี้ย
เมื่อไหร่จะลดน้ำหนักสิ <laughs> ตรงนี้ไม่ต้องกินแล้วพอละกินแค่นี้พอนะ
อ่า
ชี้ชวนไปออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่าเป็นทาง
อย่างพี่นุ้ยเป็นยังไงพี่แบบว่าเราเกือบจะ10
เป็นทางนั้น
ปีแล้วคบกันมาแบบอะไรเงี้ยทำไม
ค่ะ
ทำให้เรามั่นใจสามีที่ไม่ใช่เรื่องไฟ
คืออ่ะช่วงเนี้ยมันก็มีประเด็น
ไม่น่า ไม่น่าเป็นคนมีเคล็ดลับอะไรที่จะมัดใจสามีนะ
อ่ะ เออเออแบบว่าใช่
ก็เหมือนช่วงนี้มันมีประเด็นว่า
ช่วงนี้ประเด็น
อ๋ออ๋อ
แบบ
ครอบครัวใช่
อ๋อ
ครอบครัว
อ๋
ครอบครัว
เรา
นอกใจ
อ
มัน
ทำยังไง
อะไรอย่างเงี้ยบ้านเราเป็นยังไง
ก่อนอื่นขออนุญาตไม่ก้าวล่วงบ้านอื่น
เออ
เอาบ้านตัวเอง
เออ
บ้านตัวเองตั้งแต่ตอนแต่งงานและคุณแม่ปอนเนี่ยเขาก็จะบอกเสมอว่าให้เป็นเพื่อนกันนะแล้วจุดเริ่มต้นของเราสองคนน่ะมันมาจากความเป็นเพื่อนเวลามีอะไรเนี่ยเราก็พูดกันตรงๆเลยเราจะไม่ได้เก็บไว้จนแบบจนมันวันนึงมันปะทุออกมาแล้วก็แบบว่า เฮ้ยไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรจะแรงจะเบาก็คุยกันคุยกันทุกเรื่องแล้วเป็นเพื่อนกันคือหมายความว่าเราให้เวลาส่วนตัวเธอนะ เราให้เวลาส่วนตัวของกันและกันอะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็นุ้ยว่าจุดสำคัญของคู่นุ้ยเลยอ่ะคือความไว้ใจ
อ่า
เพราะว่าปอนก็ไม่มีอะไรที่จะทำให้นุ้ยแบบมานั่งแบบกังวลใจนุ้ยก็สามารถทำงานเลี้ยงลูกเดินหน้าในชีวิตของนุ้ยไปได้อย่างสบายเพราะว่า back ของนุ้ยคือปอนเขาแบบเขาเป็น back ที่ดีเขาคอยแบบสนับสนุนเราในทุกๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราก็เช่นเดียวกันที่เราจะไปป่วนเขาทุกๆเรื่องเพราะว่าเขาดำเนินชีวิตดีอยู่แล้วเขาอาจจะชีวิตของเขาอาจจะเป็นกราฟนิ่งๆเราก็เป็นกราฟยุ่งๆเข้าไปในชีวิตเขาให้เขารู้สึกว่า เหนื่อยดีเนาะอะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่เคยทำให้เรารู้สึกแบบเอ๊ะอะไรขึ้นมาสักครั้งเลย
ไม่มีเลยค่ะไม่มีเลยนุ้ยเคยไปออกรายการนึงเขาแบบมีการแบบให้ตรวจเป็นแอปตรวจสอบ GPS
อ่า
ว่าหมายเลขเนี้ยของสามีเราเนี่ยเขาไปไหนบ้างในรอบอาทิตย์ เราก็ลองตรวจดู
เออ
บ้าน
บ้านโรงเรียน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 
ออฟฟิศ เออ
แวะไป
ร้าน
เป็นร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดบ้าง
เออ
แต่ก็บ้านโรงเรียนบ้านโรงเรียนอะไรเงี้ยด้วยความที่นุ้ยก็เอาจริงๆตอนที่เราก่อนเราจะแต่งงานนุ้ยบอกไปแล้วว่า
เออ
ชีวิตคู่อ่ะมันสำคัญตรงที่ว่ามันต้องเชื่อใจกันถ้าเธอทำให้ฉันไม่เชื่อใจเธอเราอย่าอยู่ด้วยกันเพราะว่าฉันก็จะเอ๊ะอยู่ตลอดเวลาแล้วการที่เธอจะมาอยู่กับผู้หญิงที่แบบไปไหนทำอะไรยังไง นุ้ยว่าเธอก็ไม่มีความสุขหรอกเราก็ไม่มีความสุขหรอกเพราะฉะนั้นถ้าเราว่าเราจะร่วมชีวิตกันแล้วว่าเธอมาตกลงกับเรานะว่าโอเคเราต้องสบายใจด้วยกันทั้งสองคน
อ่า
มั่นคงด้วยกันทั้งสองคนแล้วก็ไม่มีเรื่องให้เราแบบต้องแบบ ระแวงอะไรประมาณนี้
ได้ยินว่ามีแต่พี่ปอนโทรตามว่าเมื่อไหร่เมียจะกลับบ้าน
พี่โบค่ะ
อ้าวรู้มาเองไม่เกี่ยวกับพี่โบ
ใช่ตามตลอดว่าอยู่ไหน
เออ
ทำอะไรแต่จริงๆอ่ะเขาไม่ต้องตามก็ได้นะเขาก็กดในแอปเขาก็รู้ว่าหนูอยู่ไหน
เออ
จริง
แสดงว่ามีแอปกันละกัน
เขาก็มี
คือเคยครั้งหนึ่งงอนแล้วกลับไปเลยงอนแล้วกลับบ้าน
เออ ใครงอนใครงอน
นุ้ยงอน
อ่า
ตั้งแต่ตอนคบกันแล้วงอน
อ่า
แล้วก็ตกเราก็หายจากเขาไปเลยเดินอยู่ในห้างเนี่ยแหละเราก็หายจากเขาไปเลย
อ่า
แล้วไปเจออีกทีหน้าบ้านเรา
อ่า
รู้ว่าเฮ้ยทำไมรู้ว่านุ้ยกลับบ้านอ๋อก็ GPS ไงมันเห็นว่ามุ่งหน้ากลับบ้าน เพราะฉะนั้นก็คือก็ไม่น่ามีอะไรน่าเป็นห่วง
อ่า
ใช่แล้วก็เขาจริงๆเขาก็ไม่ได้ตรวจสอบอะไรเราเราก็ไม่ได้ตรวจสอบอะไรเขาแล้วนุ้ยเป็นคนที่ไม่เช็ค โทรศัพท์ปอนเลยแล้วก็ถึงวันหนึ่งนุ้ยว่านะเรื่องแบบนี้นะเราไม่ต้องเช็คหรอกถ้าเขานอกลู่นอกทางนะเดี๋ยวก็รู้
โซเชียลมันไวเนาะ
ไม่ต้องถึงมือเรา
ใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวก็แม่ วันนั้นน่ะ
inbox
ถูกไหม วันก่อนยังมีวันก่อนมีนะ
เออ
แม่เห็นพี่ปอนที่นี่แหละ
เออ
เห็นปอนที่นี่แม่อยู่หรอ
เออ
เปล่าไม่ได้อยู่ที่นี่ เอ๊ะแล้วปอนก็ไม่ได้บอกว่าจะมาที่นี่
เออ
อ่ะ
เอาแล้วเอาแล้วเป็นเรื่องแล้ว
ไง
ไปกับใครอ่ะเดินไปดูให้หน่อยสิ มากับพ่อ
พี่นุ้ยเคยมีแบบว่ากฎไลฟ์สไตล์ไหมว่าแบบถ้าเธอทำแบบนี้ฉันจะอย่างนั้นอย่างนี้มีไหมกับเขา
คือนุ้ยก็บอกว่าทำอะไรก็ได้อย่าให้ลูกเราเสียใจ
อ่า
คือนุ้ยว่าความสุขของเราแล้วก็หน้าที่รับผิดชอบของเราซึ่งเป็นพ่อแม่คนแล้วอะ ลูกเนี่ยสำคัญที่สุด
อ่า
เราสร้างเขาขึ้นมาจากความรักของเราเราต้องทำให้เขามีชีวิตที่มีความสุข ไม่ใช่ว่าเอาตัวเราเป็นหลักแล้วลูกจะยังไงก็ได้นุ้ยบอกเลยว่าถ้าวันใดที่ถ้าเกิดสมมุตินะอิฟอุบอิฟนะแบบเกิดอยากจะไปนอกลู่นอกทางแล้วแบบทำให้ลูก นุ้ยเสียใจนุ้ยไม่ยอม แต่ว่าถ้าลำพังตัวนุ้ยอ่ะไม่เป็นไรเราคุยกันได้ แต่ว่าถ้าเกิดแบบ ทั้งโลกทั้งใบของลูกเรามันแตกสลายเงี้ย นุ้ยบอกว่า ชาติหน้าก็ต้องเจอกัน
พูดกับเขาอย่างนี้เลยเหรอชาติหน้าไม่ต้องเจอกัน
โอ้ย
ด้วย
ชาติหน้าก็ต้องเจอกัน
อ๋อชาติหน้าอ๋อชาติหน้า
อ๋อ
เธอมาเจอมาเคลียร์กับฉันก่อน
ก็ต้อง อ๋อ
เออ
ด้วยความ
จะตามหาไม่ว่าเธออยู่ไหน
ละครเวทีละครเวทีละครเวที
อ่ะแล้วอย่างเวลาแบบฝ่ายแบบสามีอยากต้องการ moment sweet อะไรเงี้ยเรายังเติมเต็มให้เต็มที่ไหม
Why Why
ยังไงอ่ะ
อันนี้บอกเลยว่า ช่วยไม่ได้ <laughs> ขออภัยปอนตรงนี้เลยว่าอาจจะช่วยไม่ได้มาก
ทำไมอ่ะ
ด้วยความที่เขาเป็นคนเงียบๆเราทำให้คู่เราแบบสนุกยังไงบ้างอะหมายถึงว่าใช้ชีวิตกันสนุกว่าอยู่กันมานานมันเบื่อเนาะมันต้องมี
โอ้ก็เที่ยวค่ะแล้วก็หาเรื่อง เล่นๆหาเรื่องแบบไปเล่นการไปทำกิจกรรมอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จริงๆแล้วนึกว่าอย่างครอบครัวนุ้ยอย่างเงี้ยคือพอเราโฟกัสที่ลูกไง เราก็ทุกอย่างเราก็จะไปหากิจกรรมทำร่วมกับลูกแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่เบื่อแล้วก็ตัวเราเองเราก็หาเรื่องแกล้งเขาไปเรื่อยๆนั่นแหละค่ะ เขาก็เบื่อเราไม่ได้หรอกค่ะ
เขามีต้องการเวลาสองคนบ้างไหม
ถึงแม้ว่าเขาจะเบื่อ การเวลาต้องการเวลาสองคนก็เคยมีคุยนะคะแล้วก็เคยไปด้วย พอไปถึงปุ๊บ โทรหาลูกสิ <laughs> กดโทรหาลูกแล้วลูกอยู่ไหนทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยเราก็เลยมองหน้ากันแล้วว่า ความสุขของเราอ่ะสองคนอ่ะมันอยู่ที่ลูกจริงเพราะฉะนั้น เราก็ นุ้ยว่าเวลาของครอบครัวเราบางครอบครัวอาจจะต้องการเวลาสองคนแต่ของครอบครัวนุ้ยเนี่ยต้องการเป็นหมู่คณะ มันคือความสุขของครอบครัวเราใช่
ครับ อย่างเรื่องแบบเราเป็นดาว TikTok เราเต้นเยอะอะไรเงี้ยเขามีแบบรำคาญแบบไม่เอาอย่าเลยอย่า
มี เขาก็ต้องมีอยู่แล้วบางทีเขาก็ไม่สะดวก
เออ
แต่มันสะดวกเราไงไม่สะดวกเขาเราก็ไม่สนใจไง
เหมือนมีคอมเมนต์บอกว่าบอกพี่ปอนว่ารอแป๊บนึงเดี๋ยวพี่นุ้ยก็โตแล้ว
ใช่ใช่ชอบคอมเมนต์นี้มากแบบเราทำเป็นนายถึงนึกตอนแล้วปอนก็แบบว่า
มึงดูเหมือนกัน
เออได้ได้ เออแล้วก็มีแฮชแท็กว่าพี่ปอนหนีไป อย่างเงี้ยมีอะไรอย่างเงี้ยก็เขาคงชินแล้วแหละนุ้ยว่าแล้วก็ เขาก็ความสุขของบ้านก็มาจากคนในบ้านเนาะหนึ่งในนั้นก็คือภรรยา ถ้าภรรยาบอกว่าไม่ฉันจะต้องทำคอนเทนต์นี้ให้ได้ไม่งั้นฉันจะไม่ไปไหน
อืม
เขาก็ต้องรีบทำ
ครับ
<laughs> ทำเถอะ
ก็ได้จบ
ไม่ทันเดี๋ยวไม่ไปทำจะได้จบๆใช่
ย้อนกลับไปถึงเรื่องที่แบบเติมความสุขให้สามีเหมือนก่อนนั้นที่มันเป็นประเด็นว่าพี่นุ้ยยอมให้เขาไปซื้อได้
โอ้โหอันนั้นนานแล้วแหละแต่ว่าเราก็
ตอนนี้ยังมีเรื่องเจตนานั้นอยู่ไหม
จริงๆอ่ะเขาเป็นคนปฏิเสธเองอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเรารู้สึกว่าก็ดีนะก็ดีเขาก็ เหมือนกับ มีความคิดของเขาอะเนอะว่า บางอย่างเมื่อมาถึงจุดหนึ่งแล้วอะ ความสุขของเขาอาจจะไม่ได้อยู่ที่ณตรงนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างที่บอกว่าความสุขของเราทุกคนก็คือตอนนี้โฟกัสที่ลูกแล้วก็การที่เราอยู่เป็นครอบครัว4คนแล้วก็ด้วยความที่เขาอาจจะยุ่งๆกับงานด้วยแหละ
อันนี้เคยพูดกับเขาใช่ไหมว่าแบบ
หลายอย่าง ก็คุยกันก็คือมันอย่างที่นุ้ยบอกว่าเราเป็นเพื่อนกันเราคุยกันทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยใช่นุ้ยก็บอกว่าอ๋อไม่ไปอ่ะเพราะรักฉันเหรออะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ
แล้วแบบว่า
ไม่ใช่
เพราะ
เพราะไม่ว่าง
แต่ก็ถือว่าสามีคนนี้ยิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่ไหมดีพร้อมเปย์ไม่นอกลู่นอกทาง
จริงๆนุ้ยก็เคยโพสต์นะว่า รู้และเหตุผลที่ซื้อลอตเตอรี่เนี่ยไม่เคยถูกสักงวดอ๋อเพราะได้สามีคนนี้มานี่เอง
เอ้ ย
ไม่อยากอวยมากนะเพราะน้ำหนักเยอะกว่าจะลอยขึ้นมาได้
มันยิ่งกว่ารางวัลที่หนึ่งใช่ไหม
เดี๋ยวลอยแล้วเอาลงยาก
มันยิ่งกว่ารางวัลที่หนึ่งใช่ไหมพี่หนุ่ย
คือนุ้ยว่ามันก็ใช่นะเพราะว่า คือตอนที่เราจะแต่งงานอะเวลาที่เราจะเลือกอะเขาก็บอกว่าเนี่ยเลือกคู่ชีวิตเนี่ยก็เหมือนแบบซื้อหวยนะ เลือกดีก็ดีไปเลยเลือกไม่ดีเราก็อาจจะต้องแบบมานั่งจัดการกับชีวิตของเราอะไรประมาณเนี้ย แต่กับคนเนี้ยก็ไม่เคยมีเรื่องอะไรที่ทำให้นุ้ยแบบ ไม่สบายใจลำบากใจกังวลใจอะไรเลยแล้วก็แถมยังจะเป็นคนที่ช่วย support เราในทุกๆอย่างที่เราชอบด้วยซ้ำไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าไม่บอกว่าถูกลอตเตอรี่ก็คงไม่ได้แล้วแหละ
แต่ในตอนนั้นทำไมพี่นุ้ยมีความคิดที่อยากจะเลิกอะพี่ตอนนั้นที่
เออที่ไปให้สัมภาษณ์ในรายการ
อ๋อ ตอนนู้นน่ะเหรอก็คือเหมือนกับว่านุ้ยว่านะอันเนี้ยเป็นเหมือนหลายๆครอบครัวที่อาจจะต้องระวังเพราะว่าพอมีลูกคนแรกแล้วมันเป็นตัวเราที่แบบเราอยากให้ทุกคนทำตามมาตรฐานของเราเมื่อวันเวลาผ่านความคือเราไม่อยากทะเลาะต่อหน้าลูกแต่บางครั้งเนี่ยนุ้ยก็ไปหาคุณหมอคุณหมอก็บอกว่าเออแต่การตัดสินใจเนี่ยมันไม่ใช่แค่เราตัดสินใจนะมันต้องถามด้วยว่าถ้าการที่เราไม่อยากทะเลาะต่อหน้าลูกเนี่ยคือการที่เราต้องแยกจากกันเนี่ย มันเป็นความสุขของลูกจริงหรือเปล่า เราก็ได้คำตอบว่าจริงๆแล้วอ่ะ บางครั้งเราอาจจะต้องพอเป็นพ่อเป็นแม่คนแล้วเราถอยจากความเป็นตัวเอง ออกมาให้เยอะแล้วร่วมเรียนรู้ไปกับลูกแล้วเราก็เข้าใจเขามองในมุมของเขามากขึ้นไม่ใช่ว่าเราทำด้วยความหวังดีแหละแต่อาจจะเป็นความหวังดีที่เขาอาจจะไม่ต้องการก็ได้
ครับ
ตอนนี้ก็ไม่มีละ
ไม่มีอะไรคะ
ไม่มีความคิดแบบนั้นละ
ไม่มีความคิดแบบนั้นแล้ว
ถึงนุ้ยหรือ
เขา
เคยถาม เราเคยถามเขาไหม
ฮะ
เคยถามเขาไหม
ทุกวันนี้ยังไฟเขียวครับ
อย่าถามอย่าถาม อย่าไปถาม อย่าไปถามช่วงนี้เล่น TikTok บ่อยเริ่มเบื่อเดี๋ยวอย่าไปถามเดี๋ยวตอบรับ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
โอเค ขอบคุณครับ